กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเจ้าค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกตามเคยเนาะเจ้าค่ะ มาเบิ่งมาชมนำกัน ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เจ้าค่ะ นี่พี่น้องเจ้าขา ตัวอย่างที่ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเนาะ ผู้ข้าก็บ่ฮู้คือกันว่ากีบนี้เอิ้นว่ากีบหยังเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา เพราะว่าผู้ข้าคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งหั้นนะพี่น้องเจ้าขา อันนี้สามารถเฮ็ดแทนกีบแมงดา หรือว่ากีบอิหยังเนาะ จะเอิ้นว่ากีบผีสังดอกพี่น้อง เอาไปใส่พานขันหมาก หรือว่าพานบายศรีเด้อเจ้าค่ะ เอาไปเรียงเป็นวงกลมเป็นฐานนะพี่น้องเจ้าค่ะ อันนี้เฮ็ดแทนกันได้ เอาไปตกแต่งบายศรีได้เจ้าค่ะ เนาะ เป็นกีบ จักกีบผีสังดอก จักสิตั้งชื่อว่ากีบผีสัง พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งแล้วมันสวยดีหั้นนะ และมันสามารถเอามาเฮ็ดแทนฐานบายศรี เวลาเฮาตกแต่งฐานบายศรีหั้นนะพี่น้องเจ้าขา หรือสิไปแซมกับแม่บายศรีแทนปีกแมงดาก็ได้เนาะเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา มาเบิ่งมาชมนำกันเจ้าค่ะ ว่าอุปกรณ์ของเฮามีหยังแหน่เนาะ อุปกรณ์ของเฮามื้อนี้ผู้ข้าใช้ริบบิ้นเด้อเจ้าค่ะ ริบบิ้นสิใช้สีเดียวก็ได้ หรือว่าสองสีคือผู้ข้าเฮ็ดก็ได้เด้อเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา จักชัดจักหยังบ่ ย้านภาพบ่ชัดเด้พี่น้องเอ้ย ให้ลองมาถ่ายข้างหลังค่ะเบิ่ง ฉีกใบตอง ความกว้างของใบตองประมาณ 1 นิ้วเด้อเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าขา แล้วแต่พี่น้องสิเฮ็ดขนาดน้อยหรือขนาดใหญ่เนาะ ถ้าขนาดใหญ่ก็เพิ่มขนาดของใบตองขึ้นไปเนาะเจ้าค่ะ แต่ผู้ข้าสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ใบตองขนาด 1 นิ้วเนาะเจ้าค่ะ อันดับแรกให้เฮาม้วนคือนิ้วแม่บายศรีเด้อเจ้าค่ะ ม้วนเข้ามาเลยเจ้าค่ะ ม้วนเข้ามาเสร็จพับ นี่ พับเข้าไปแล้วก็หักเข้าเจ้าค่ะ แล้วก็ดัดออก นี่ นี่คือตัวยอดเนาะ สิเอิ้นกีบหยังก็เอิ้นโลดเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ข้าสิตั้งชื่อให้ว่ากีบมงกุฎ <laughs> กีบมงกุฎ เพราะว่ามันคล้ายๆมงกุฎเนาะพี่น้องเจ้าขาเนาะ ผู้ข้าตั้งชื่อว่ากีบมงกุฎแล้วกันเนาะ อาจ หรือว่ามันสิมีชื่อเรียกมันอยู่ ผู้ข้าก็บ่ฮู้เด้อ ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อ คำผิดพลาดเจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็แม็กไว้เจ้าค่ะ แม็กไว้แล้วก็ใส่ใบตองต่อไปเจ้าค่ะ พับนี่ พับเป็นสามเหลี่ยมธรรมดาแนวนี้เด้อเจ้าค่ะ พับเป็นสามเหลี่ยมธรรมดาแนวนี้แล้วก็มาใส่เจ้าค่ะ ลดหลั่นลงมาให้เหลือประมาณ 1 ข้อมือเด้อเจ้าค่ะ จากยอดลงมา แล้วก็พับ หักอันนี้กลับคืนนี่ นี่ พับกลับคืน แล้วก็จัดมุมให้ออกห่างนิดนึง อย่าให้มันชิดกันกับนิ้วนี่เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ ให้ออกห่างมานิดนึงเจ้าค่ะ ก็แม็ก แม็กข้างหน้าข้างหลังเด้อ ย้านบ่อยู่ อันต่อไปก็คือกันเจ้าค่ะ พี่น้องเจ้าค่ะ พับสามเหลี่ยมธรรมดา ฝั่งซ้ายก็มาฝั่งขวาบัดนี้ อันนี้คือด้านหลังเด้อนี่ เอากลับมาทางหน้าบัดนี้ กลับมาทางหน้าแล้วเราก็พับคือกัน มันสิบ่เท่ากันเพราะว่าฝั่งนี้มันเลยออกมาให้เราตัดออกก็ได้พี่น้องเจ้าค่ะ ตัดออกไปเลย พยายามให้สองฝั่งนี่เสมอกันเท่ากันเด้อเจ้าค่ะ แล้วก็แม็ก ซ้ายแม็กขวา ถ้ามันเลยออกมาแนวนี้นี่ เราใช้กรรไกรเจียนออกโลดเจ้าค่ะ พับสามเหลี่ยมธรรมดา ลดหลั่นลงมาเจ้าค่ะเป็นชั้นที่สอง ชั้นที่สองก็ให้ห่างออกหน่อยนึงเด้อเจ้าค่ะ ให้ห่างออกลดหลั่นลงมาจะต่ำกว่าตัวนี้แต่ให้ห่างกันพอสมควรบ่ให้ห่างหลาย เปิดอกบัดนี้ เปิดอกก็ใช้มือนิ้วโป้เฮานี่หักออกมาเจ้าค่ะ เฮาจัดให้ได้มุมแล้วเฮาค่อยแม็กเนาะเจ้าค่ะ แม็กหน้าแม็กหลังเด้อ คันมันเลยออกมาย้านบ่งามก็เจียนออกโลด เสียงรถดังดังพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ มื้อใดมื้อใดก็ได้ยินแต่เสียงรถรบกวนพี่น้องเจ้าขา เฮ็ดแนวใดล่ะ เฮือนมันใกล้ทาง มันบ่มีหม่องไปถ่ายพี่น้องเอ้ย มันบ่มีฮ่มบ่มีเงา มันฮ้อนกะแท้ ฮ้อนแดดคือหยังนี่ได้ แดดเดือน 4 พอเฮาเฮ็ดได้สองชั้นแล้วเจ้าค่ะ บัดนี้ ให้เฮาตัดทางใต้ออกโลดนี่ ตัดออกไปให้มนๆ โลด เหลือไว้พอประมาณ ต่อไปเฮาเริ่มชั้น 3 เจ้าค่ะ ชั้น 3 ก็เฮ็ดคือกันเจ้าค่ะ กับชั้น 2 ชั้น 1 ก็ได้ ลดหลั่นลงมาเรื่อยๆ พี่น้องเจ้าค่ะ ง่ายอยู่ดอก เฮ็ดห่างออกมาหน่อยนึง เปิดอกออก แม็กหน้า แม็กหลัง ตัดมาส่วนเกินออก จับให้มันได้ระดับ เฮาคิดว่ามันพอดีแล้วมันเสมอกันแล้วก็หักอกบัดนี้ เวลาหักเอิกนี่ นิ้วโป้กับนิ้วชี้เฮาจับหยิบออกมาหักลงในรถพี่น้องเจ้าค่ะ นี่ แล้วก็รีดนี่คมนี่ให้เป็นสันขึ้นมา แม็ก อันสุดท้ายแล้วเฮาก็แม็กลงไปให้แน่นให้อยู่ บัดนี้อันส่วนเกินที่เหลือนี่ เวลาเฮาสิไปตกแต่งนะ เฮาเอาไว้เสียบตะปูนำได้ เฮาก็ตัดให้ยาวแหน่จักหน่อย ตัดให้ยาวนิดนึง มันก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าค่ะ นี่แหละกลีบมงกุฎผู้ข้าตั้งชื่อให้เองนี่แหละ จักผิดจักถูกก็กราบขอโทษขออภัยเนาะ บัดนี้เฮาสิมาตบแต่งปิดหม่องนี้ให้มีสีสันให้สวยงามแหน่จักหน่อย ที่จริงถ้าเฮาบ่อยากปิดหม่องนี้ เฮาเอาไปตบแต่งเรียงใส่เลยก็ได้พี่น้อง เป็นฐานพานขันหมากก็งามคือกัน แต่มื้อนี้ผู้ข้าสิตบแต่งบัดนี้ ใส่ริบบิ้นนี่แหละเจ้าค่ะ ริบบิ้นนี่บ่ต้องเอาหนาหลายเด้อ ริบบิ้นแบบบางมันจะพับง่ายเจ้าค่ะ ริบบิ้นก็พับธรรมดาเจ้าค่ะ นี่ พับทบ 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 พับทบเข้ามา สีแดงสองอันลดซ้อนกัน อันมือกล้องก็หายใจแฮงๆ แม็ก แม็ก แล้วก็มาใส่เจ้าค่ะ ยกขึ้นสูงๆ เนี่ยเด้อ เวลาใส่นะ นี่ ยกขึ้นมาให้มันอยู่ประมาณปลายที่เฮาใส่อยู่ประมาณแถวที่สอง ชั้นที่สองเจ้าค่ะ แล้วก็แม็กลงไปเลย ใส่ใบตองพับอีกเทื่อนึงเจ้าค่ะ ใบตองปิดอีกเทื่อนึงเจ้าค่ะ นี่ ใบตองก็ลดหลั่นลงมา เห็นบ่พี่น้อง ลดหลั่นลงมาจากริบบิ้นที่เฮาเฮ็ด มันยาวโพด เฮาแม็กยาก เฮาก็ตัดออก แม็กซ้าย แม็กขวา ก็เจียนออกบัดนี้ เจียนด้านข้างออก งามบ่พี่น้อง ชัดอยู่บ่ งามบ่พี่น้องเจ้าขา กลีบมงกุฎเนาะ ผู้ข้าตั้งชื่อเองซะ กลีบมงกุฎเอาไว้ตบแต่งพานบายศรี พานขันหมาก พี่น้องเจ้าขา เนาะ หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้บ่มากก็น้อยเด้อ พี่น้องเจ้าขา เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ผู้ข้าได้นำมาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะเจ้าค่ะ เอาไปแซมแทนแม่บายศรีก็ได้เนาะเจ้าค่ะ เฮ็ดหลายๆ แล้วมาเรียงเป็นวงกลมเนาะ แล้วก็เป็นพานขันหมากใส่ก็งามคือกันพี่น้องเจ้าขา เป็นแนวใดก็ฝากพี่น้องติชมเข้ามาเด้อเจ้าค่ะ ผิดพลาดแนวใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ สำหรับ FC ที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนแหน่เด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป เป็นกำลังใจให้เฮาได้มีแฮงเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเจ้าค่ะ เนาะ คันมีคนเบิ่งคนชมคนติดตามหลายๆ ผู้ข้าก็สิมีกำลังใจเนาะพี่น้องเจ้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อเจ้าค่ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนเจ้าค่ะ พบพ้อกันคลิปหน้าเจ้าค่ะ ไปแล้วจ้า